คุณผู้ชมเราอยู่ที่มื้อค่ำนะฮะอันนี้เป็นมื้อค่ำนี่กำลัง2 ทุ่มได้ เป็นโรงแรมเล็กๆไม่ใหญ่มาก แต่ว่าดูอบอุ่นแล้วก็
ผมชอบนะ
โอ้โหดีมาก
ผมชอบนะ
ผมย้ายแก้วมาไว้ตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตสั่งเมนคอร์สมาถึง4
สวยงาม
จาน คุณ <laughs> ผู้ชมกี่จาน
ให้ผู้ชมได้เลือกไงชอบทานอะไร
ครับ ครับ เท่านั้นเองนะฮะ
เป็นสลัดที่ชื่นใจมากครับคุณผู้ชมครับ
กรอบสดชื่น
อร่อยมากสดชื่นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแบบคุณผู้ชม
ผม
ตัวเมนเราสั่งตัวเนื้อนะฮะตัวนี้เป็นเนื้อตัวสันในนะครับราดน้ำเกรวี่มาสวยของคุณนิรุตนั่นเป็นซี่โครงแกะนะครับแล้วก็มีการเอาเจ้าเครื่องเทศ
จะมุ่งไป เนื้อ โอ้โห หาไม่เจอ
มาครัชก่อนแล้วก็ไปจี่กระทะอีกรอบหนึ่งตอนนี้อยู่โดนน้ำเกรวี่แล้วยุ่ยยุ่ยเลยแล้ว
โอ้โห
ผมชิมเนื้อนิดนึงนะครับคุณผู้ชมได้ทราบว่ายังไง
ผมชิมแกะนิดนึง
ความสุกนี่สุกทำมาเป็นมีเดียมเลยนะฮะ burn หอมตัวเนื้ออร่อยสวิตนี่เนื้ออร่อย
แกะหอมอร่อย เปื่อยยุ่ย
ไม่ได้เลยถ้าเปลี่ยนไปได้คุณผู้ชมผ่านมาเมืองนี้เมืองเล็กๆไม่ใหญ่มากเล็กจริงๆเล็กแต่ว่ามีน้ำแร่เป็นของตัวเองคุณผู้ชมน้ำแร่ที่ดื่มน้ำแร่ที่แช่ มีโอกาสมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะผ่านมาที่เมืองนี้แวะเข้ามาพักที่โรงแรมนี้หรือถ้าไม่พักก็แวะเข้ามาทานอาหารที่นี่เราเช็คให้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยพิสดารเลยครับ
<laughs> สุดยอด สวยจริงๆคุณผู้ชม วิวนี่คือล็อบบี้โรงแรมนะฮะเรานั่งอยู่ชั้น2เมืองเล็กๆนะครับแล้วก็ วิวไม่เล็กเลย <laughs> ใช้คำว่าวิวไม่เล็กทุกวันเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆทุกวันวันนี้โอ้โหตั้งแต่เช้าพาเที่ยวเต็มไปหมด
การบริการก็ดีมากๆ
ดีไหมครับ
การประสานงานติดต่อแล้วแต่ละเมืองแต่ละเมืองแต่ละสถานที่เขา
ถ้าพูดเรื่องนี้ป ระสานงานดีมากเพราะเราเป็นแขกคุณผู้ชมเราเป็นแขกของการท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะทางแต่ละเมืองก็กรุณาต้อนรับเราอย่างดีประสานงานกันมาอย่างโอ้โหเรียกว่าแนบแน่นทีเดียวก่อนมาจริงๆเราก็ได้รับเกียรตินะถือว่าได้รับเกียรติมากๆเลยครับจากท่านเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยท่านกรุณาเป็นที่ปรึกษานะเชิญเราเข้าไปนั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสวิตนะฮะว่าวางแผนการท่องเที่ยวแบบไหนดีเมืองไหน
สุดยอดมาก
ที่มีความน่าสนใจมากรวมไปถึงการท่องเที่ยวแบบ Sustainable Tourism คือการท่องเที่ยวแบบสีเขียว การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะฮะลีลาวดีเราเนี่ยถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์เลยว่าเรานี้เป็นหนึ่งในบริษัททัวร์ไม่กี่บริษัทที่ได้รับรางวัล SME Award เกี่ยวกับเรื่องของการเที่ยวแบบยั่งยืนนะฮะทริปนี้เลยเป็นทริปที่ค่อนข้างจะเป็นทริปสีเขียวทริปสบายๆทริปที่ไม่เบียดบังธรรมชาติ
ง่ายสะดวกสบาย และเราประสานงานเอาไว้หมดแล้ว ขอบคุณใครบ้างนะครับ นี่ตั้งแต่สายการบินไปจนถึงหน่วยงานแต่ละแห่งขอบคุณไม่หวัดไม่ไหวครับขอบคุณไม่หมด
ครับ ครับ
โดยเฉพาะที่นี่ขอบคุณ
ที่นี่
Matterhorn Region
โอ้โหนี่
ดูแลส่งเจ้าหน้าที่ดูแล
ภูมิภาคนี้ดูแลเรานะครับดูแลเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในอ้อมกอดของเบตเตอร์ฮอร์นนะฮะตอนนี้นะครับยังไงต้องขอบคุณลีลาวดีฮอลิเดย์ด้วยครับที่เรียงร้อยเส้นทางดีๆให้เรามาเที่ยวแบบนี้เที่ยวนี้เรามาเที่ยวแบบ
ฮะภูมิภาค ครับครับ
small group ฮะกรุ๊ปเล็กๆเข้าออกที่ไหนค่อนข้างง่ายเราใช้รถตู้ดีๆ1คันคนขับเก่งๆ1คันพาเข้าออกหลายๆที่
ใช่ก็มากับเราสิครับ ลีลาวดี
คุณผู้ชมสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมเราสองคนวันนี้ผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวครับพา VIP ของผมคุณนิรุตติ์ศิริยาเที่ยว
ประทับใจมากๆเลยแต่ว่าต้องลาท่านผู้ชมไปแล้ว
สัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรุตครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋
นอกจาก 2 กิจกรรมแหล่งน้ำที่สำคัญอย่างการแช่น้ำพุร้อนลอยเคอบากและการล่องเรือทะเลสาบใต้ดินเซนต์ลีโอนาร์ดแล้ว คุณเหนก็ขอแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรม กับการล่องเรือชมความสวยงามของทะเลสาบเจนีวา ที่เป็นที่บรรจบของสองแม่น้ำอย่างแม่น้ำโรนและแม่น้ำอาฟครับ
เดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมนั่งเรือลำนี้คุณผู้ชมฮะเราอยู่ที่ทะเลสาบเจนีวานะใหญ่อันดับ2คุณผู้ชมครับใหญ่อันดับ2ของยุโรปเลยนะฮะถือว่าใหญ่มากๆถ้าใหญ่กว่านี้ก็อยู่ในฮังการีฮะเป็นแหล่งน้ำจืดที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศนะฮะตรงนี้เจนีวาเลยไปก็เป็นโลซานนะฮะคุณผู้ชมครับมีหลายเมืองทีเดียวตั้งอยู่ริมทะเลสาบฝั่งนี้นะฮะและอีกฝั่งก็เป็นของฝรั่งเศสนะฮะเดี๋ยวเราไปล่องทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของสวิตฮะอันดับ2ของยุโรปฮะ ไปกันดีกว่าเชิญครับจะทานอาหารเที่ยงวันนี้ด้วย Thank you, thank you.
Pleasure. Welcome. Hope to see you soon.
<laughs> Yes. กัปตันคุณผู้ชมกัปตันมาส่งเลยนะ โอ้โหสุดยอดเลย 2 ชั่วโมงคุณผู้ชมครับ ยอดเยี่ยมเลยเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะเรือลำนี้100 กว่าปีแล้วนะฮะ เครื่องเป็นระบบไอน้ำนะยังมีควันปล่องควันอยู่เลยเห็นไหมฮะกัปตันก็น่ารักมากฮะมีเวลาคุณผู้ชมลองดูฮะสัก2 ชั่วโมงค่าโดยสารประมาณ33 ฟรังโดยประมาณครับที่เหลืออาหารก็ไปสั่งข้างบนเอา ประสบการณ์อย่างนี้นะฮะใช้ได้ฮะ เจนีวาเลคฮะ
และที่ขาดไม่ได้กับที่พักสุดชิคใจกลางเมืองเจนีวา อย่าง Hotel Envy ด้วยครับ รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday